ครับครับเดี๋ยวพอกับคุณพ่อลูกสองพี่น้องโอ้ยมาพี่น้องครับมื้อนี้ครับเมนูครับ ก้อยหอยเชอรี่พี่น้องเออสุดยอดครับ นี่ครับคือเขาไปลวกพอเท้าๆพี่น้องลวก ประมาณจากหนึ่งนาทีนะครับพี่น้อง แล้วแกะตาตาออกนะครับพี่น้องเราล้างด้วยน้ำเกลือนะครับพี่น้อง ใส่น้ำเกลือหน่อยพี่น้องล้างเอาข้าวออกนะพี่น้องนี่ครับสุดยอดพี่น้องเอ้ย ลวกบ่โดนนะพี่น้องถ้าลวกโดนมันสิหยาบนะครับนี่ครับก้อยหอยเชอรี่แซ่บพี่น้องนะ จัดไปพี่น้องปรุงครับบาทนี่ นะครับ ใส่เกลือหน่อยนะครับอันนี้คือเขาลวกร้อนๆแล้วมันนอกน้ำเย็นนะพี่น้องให้มันตึงนะครับ ใส่เกลือหน่อยครับ อาหารอีสานขาดเกลือไว้พี่น้องนี่เพิ่มความนัวครับเกลือนะครับ นะครับพี่น้อง พริกผงนะครับมื้อนี้ที่ก้อยหอยเชอรี่นะครับใส่ หัวปีนะครับพี่น้องใส่ใส่หัวปีกล้วยนะครับแซ่บๆพี่น้องเข้ากันขนาด นะครับ ครับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายครับพริกผงนะครับ พริกป่นนะครับ ตามในข้าวคั่วนะครับพี่น้อง ครับ พี่น้องก้อยหอยเชอรี่แซ่บๆพี่น้อง ใส่หัวปี สุดยอดครับ นี่ครับตามด้วยผงขาวเล็กน้อยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ชูรสนะครับ ใส่พอดีมันนัวครับ เห็ดจากมันสำปะหลังพี่น้องไม่ไปย่าน สารอีสานขาดไปพี่น้อง น้ำปลาแดกนะครับหรือน้ำปลาร้าบ้านเขานะครับ ขาดไปเลยครับถ้าเราพื้น อาหารอีสานนะครับ นี่พี่น้อง วันนี้เพิ่มความนัวนะครับพี่น้อง ก็หยอดน้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง พอเขาใส่ปลาแดกกับเกลือลงไปแล้ว น้ำปลาเขาไม่ต้องใส่ใส่หลายกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ พี่น้อง พริกสดซอยนะครับพี่น้อง ผู้มักเผ็ดนะครับผู้ บ่มักก็บ่ใส่กันเลยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับใบกรูดซอยนะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ ข่าพี่น้องข่าซอย นะครับ แล้วก็ ตะไคร้นะครับหรือ หัวจิงไคร้บ้านเขานะครับซอยพี่น้อง ครับ แล้วก็หอมแดงพี่น้องหรือหอมบัวบ้านเขาครับหอมแห้งนะครับพี่น้อง ตามด้วยบักนาวเพิ่มความเปรี้ยวหน่อยพี่น้องเอ้ย นาวนะครับเพิ่มความเปรี้ยว ครับ อันนี้สูตรคุณพ่อลูกสองนี่คือบ่ตวงนะครับพี่น้องกะเอานะครับถ้าแบบบ้านเฮาก็ว่ากะเอานะครับไม่ตวงนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับตามด้วย หัวปีเฮาแช่น้ำเกลือนะครับพี่น้อง คือของเฮาแช่แบบว่าให้มันแหลนะพี่น้องถ้าปีกล้วยถ้าเฮาปาดออกแล้วแต่เฮาบ่แช่น้ำ น้ำเกลือมันสิแหลนะครับพี่น้องเฮาแช่บ่ให้มันแหลนะครับ นี่ครับปีกล้วยพี่น้อง เข้ากันขนาดพี่น้องก้อยหอยเชอรี่ใส่ หัวปี สุดยอด เอาครับ อันนี้ครับ นี่ครับผักหอมนะครับ ทำเป็นผักหอมนะครับพี่น้อง แล้วครับ ผักหอมเปรี้เลย ผักชีผักชีฝรั่งนะครับพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นผักหอมเปรี้เนาะ ตามภาษาไทยเขาเอิ้นผักชีฝรั่งนะครับ แล้วผักชีหอมนะพี่น้อง ครับสุดยอดเออกินง่ายพี่น้อง วันนี้ก้อยหอยเชอรี่และลาบหอยหอยเชอรี่นะพี่น้องใส่หัวปีกล้วยนะครับ แซ่บพี่น้องเฮ้ยแม่นแล้วพี่น้องถือกินไหมไหม พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ไปปล่อยพอดีพี่น้อง หัวแง้นกับสีหยาบครับหัวสำนีพอดีพี่น้อง หัวพอดีกำลังไปพลอยนะครับ นี่ครับอื้อติดกินพี่น้องสุดยอด มีผักแกมจักหน่อยในการครับ ครับวันนี้ยังไม่กินน้ำกันพี่น้องนี่คือ แล้ววิธีการปรุงนะครับครับ สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมาพอครับคุณพ่อลูกสองให้เราครับกับคุณภรรยาพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ
มีสุดยอดกับที่เด็ดกับ ก้อยหอยเชอรี่พี่น้องใส่หัวปีกล้วยนะครับ แซ่บๆพี่น้องแกมกับผักจังหน่อยครับ
หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
ครับหอยเชอรี่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยครับ ครับข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้องสุดยอดแจ๋วเลยครับพี่น้อง มาพี่น้องมา โอ้ฮ้อนพี่น้อง บรรยากาศ ครับ
คำใหญ่ๆพี่น้อง
หอยหอยเชอรี่หอยใหญ่พี่น้องพอดีไปพลอยนะครับ
อืม
กับปีกล้วยครับพี่น้องเข้ากัน อันนี้ก้อยปรุงสิ หัวปีนะพี่น้องสุดยอด แซ่บ อืม มาครับพี่น้องครับ
คำเขาคำใหญ่ๆพูดพี่น้องจำน้ำจักหน่อย
เขาก็ต้องไปลวกโดนนะพี่น้องลวกเขาไปพลอยพี่น้อง
อืม
พลอยขาพยานไม่ไปลวกโดน ลวกโดนมันหยาบครับ อืม อืมมาครับ
แบบ
ไป อืม หัวกำลังพอดีพี่น้อง ครับหัวไปพลอยกำลังพอดีหัวจะ ยำกุดกุดขนาดพี่น้องกรอบครับ
อืม
อืม กับน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้องเข้ากันครับ อืม
หอนหอนต้องเผ็ดพี่น้อง
ฮ้อนนะครับพี่น้องบรรยากาศอยากฮ้อนจังหน่อย ฮ้อนเอา
มาง่ายๆพี่น้อง อืม
ปีกล้วยครับเขาครับ อีกอย่างหนึ่งครับ บักหูดนะครับก้อยหอยแต่ใส่บักหูดนี่สิหอมสิแซ่บนะครับมื้อนี้หาบักหูดบ่ได้ครับได้แต่ใบก็เอาบักนาวมาใส่พี่น้อง ถ้าใส่บักหูดแทนบักนาวพี่น้องสิหอมมาขนาดก้อยหอย ก้อยหอยและลาบหอยนะครับ ครับภาษา บ้านบ้านผมเอิ้นก้อยหอยนะครับ ก้อยหอยเชอรี่แซ่บพี่น้อง อืม ครับ หากมีพริกผงปรุงเผ็ดแล้วก็แล้วพี่น้อง มันมีซอยพริกพริกหน่วยใส่อีกนะครับหรือพริกสดนะครับ เพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกพี่น้อง อืม ใส่พริกผงหรือพริกป่นนะพี่น้องบ่พอครับต้องซอยพริกหน่วยหรือพริกดิบนะครับ พริกสดนะพี่น้อง ให้มันเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาพี่น้อง
เผ็ดอีหลีพี่น้อง
มันจังสิส่วง มันกินทั้งไห้งาน
มามา มากินข้าวแลงกันพี่น้อง
อืม เฮ้ย ช่วงนี้เนาะ มันเป็นบรรยากาศร้อนๆเนาะ โอ้เฮียครับพี่น้อง นี่วันอาบน้ำพี่น้อง ฮ้อนๆถือกันกับเพชร ปีกล้วยนะพี่น้อง ปีกล้วยอีหวังนะครับพี่น้อง ปีกล้วยน้ำว้านะ อืม เฮ้ย
กินเผ็ดยังแซ่บพี่น้องเอ้ย
แห้งเผ็ดแห้งแซ่บแห้งเผ็ดแห้งกิน อืม ครับ อืม เครื่อง หลังกุดกุดดีครับพี่น้องกรอบกรอบ เพราะว่าเขาเห็ดคล้ายๆปลาหมึกนะครับพี่น้อง เขาต้มลวกพอเท้ามัน น้ำมันเดือดถิ่มลงแล้วก็ดับแก๊สนะครับบ่พอหนึ่งนาทีบักหอยครับแต่เขาเอามาน็อกน้ำเย็นมันจะเพิ่มความตึงนะครับ เฮ็ดคล้ายๆปลาหมึกเลยครับพี่น้อง สุดยอดแจ๋ว โอ้ยเผ็ดพี่น้องเลย แซ่บ
เรียกว่าแซ่บสุดยอดพี่น้อง
ครับ คลิปนี้มื้อนี้ครับกับคุณภรรยาครับสุดยอดครับแนวมัก ก้อยหอยเชอรี่พี่น้องแซ่บๆแนะนำปลาแดกแนะนำปลาร้านะครับ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเลย ก้อยหอยเชอรี่ใส่หัวปีกล้วยนะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตามนำแหน่เด้อ
นะครับ ครับผม สุดยอดพี่น้องก็เผ็ด ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ยังพอกันคลิปหน้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับคุณคุณภรรยา ในคลิปน่ากินให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ จังพอจังพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบาย
บาย
เจ้าพี่น้องไปหากินน้ำกันเผ็ด